อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะครับลงพื้นที่ที่ถนนทรุดตัวนะฮะ หน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับ
ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการค้นหาผู้สูญหายจากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ถล่ม
เข้าสู่วันที่ 9 ท่านผู้ว่าชัชชาติปรับแผนในการเร่งค้นหาผู้สูญหายนะคะคือจริงๆท่านยอมรับว่าถึงแม้โอกาสในการที่จะพบผู้สูญหายหรือว่าผู้รอดชีวิตจะน้อยลงแต่ว่ายืนยันค่ะยังไงก็ไม่ยกเลิกภารกิจ
ให้นะมีอะไรบอกขาดเหลืออะไรนะ โอเคอะ ก็เสียใจด้วยแต่ก็อย่างน้อยก็ยังเจอ ก็จะได้เดินหน้าต่อไปชีวิต ขอบคุณนะจ๊ะน้องนี่เป็นกำลังใจให้นะทุกคน
ป้าบอกว่าพลังอันยิ่งใหญ่
มาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
ฮะนายรู้ได้ไง
ลุงเบนเป็นคนพูดในวันที่เขาตาย
หลานมีพลัง อำนาจอันยิ่งใหญ่ซึ่งมันจะต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง